อ่ะต่อไปเป็นแบบฝึกความเข้าใจสี่นะครับนะแบบฝึกความเข้าใจสี่นี้ก็คือเป็นโจทย์ที่ท้าทายน่าจะต้องลองทำนะครับนะจะได้ฝึกตัวเราด้วยนะครับนี่ข้อหนึ่งนะครับคล้ายๆกับแบบฝึกที่ผ่านมาด้วยข้อหนึ่งนี้นะครับนะอ่าค่า A ค่า B นะครับ อ่าไล่ต่อมานะครับ A ที่น้อยที่สุดก็คือหกเพราะค่าของ A คือมากกว่าหรือเท่ากับหกนะครับ ทางขวานั้นครูหาคอรนอให้เห็นนะครับว่า ของตัวส่วนนะครับนะ หาค่า B ต่อ อ่า อ่าดูค่า B นะครับได้ค่า B น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ ค่า B ที่มากที่สุดก็คือสี่นะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ A ลบ B ทั้งหมดยกกำลังสองเพราะฉะนั้นสี่เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับนะ